สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวว่าแกงป่าปลาดุก แซ่บ เลี้ยมือเลี้ยไม้ เขาข่อยไล่บุรี เขาไล่บุรีจ้าพี่น้อง ค่อยๆกินนะพี่น้องโอ้มันจะเฮียพี่น้องเอ๋ย มันเฮียแล้วพี่น้อง มันเฮียแล้วมันเฮียแล้ว เจ้าเห็นบ่ มา แกงป่าปลาดุก ใส่มะเขือ มีมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวง แกงใส่หลายๆมะเขือ จังแซ่บ ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ มาเด้อเพื่อนๆ แกงถาดนึงก็ กินผู้เดียว ขออนุญาตตักน้ำใส่นั่งหน่อยมันแห้ง ขออนุญาตตักน้ำใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันแห้งมันแห้งเนี่ย ได้สู้เซ็ตกัน มา เซ็ตมันก่อน แกงอันบ่ได้ซดน้ำบ่ได้เด้พี่น้องต้องซดน้ำพร้อม แกงแบบคนโบราณบ่ต้องใส่อัน กะทิกะเทอะหยังดอกพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ ขออนุญาตใส่อัน มือปกป้อง ปากเลยพี่น้อง เขา
น้ำอะไรหกอ่ะ
โอ้ยน้ำแกงอะดิ โอ้ข่อยว่าน้ำแกงข่อยหายไปได้เบิดวะดิ มันหกเนี่ย มันหกใต้ล่างพี่น้อง เรากินก่อน นะ จับมันไปก่อนพี่น้อง <laughs> ข่อยคิดว่าข่อยซดเบิดบ่แม่น มันเหียไปใต้ล่างเอ้ยว่ะ เติมเข่ากันแล้วพี่น้อง เติมเข่าแล้วบรี่ แซ่บๆ สารวน เอ้ย บ่ได้กินอีหยังเป็นตาแซ่บแล้วสารวนดูนี่ล่ะดิ เอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ สารวน สารวนอยู่ร่าง <laughs> รอบร่างกายแล้วรอบตัวเอง เคลียร์แห้งก็บ่ได้มันจิน้ำมันจิเหียมันจิไหลมะเขือเปราะ ข่อยมักได้มะเขือเปราะกับมะเขือพวงน่ะ ดาวกินข้าวก่อน
โอเค
ไปก่อนแล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบาย ใครผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่จ้ะ